อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตัดภาพมามื้อนี้อยู่ทงไร่ทงนา บ่อนเก่าบ่อนเดิมพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็เพิ่มเติมก็มีละหัวสายไล่บาดนี้ฮะ เพิ่นสิเฮ็ดหัว บุกแต่เช้าแท้มื้อนี้ฮะกินข้าวกินน้ำนะบ่ได้หยังกินมื้อนี้เอ้ย
ได้คนครบ
ได้ป่นกบ โดยสบายดี
สบายดี <laughs> ที่มาเยี่ยมมายาม
โดยโดย
และนี่ละชีวิตที่ว่าอะไร
เนาะ บ่ได้มาหาสองมื้อนึกว่างอปลาเห็นแล้วล่ะบ่วะ ค่าฝนตกแน่
เงาะป่าจะจะได้ดอกหายหน้าหายตากันฮักเห็น
อืม
ไอ้คนเป็นอะไรเงาะป่าก็ได้
บ่งอปลาหากนมามื้อนี้บ่
<laughs>
โดยสบายดีงอปลาสบายดีเด้อ
อดีตจังจักยกมือไหว้ได
โดย
้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัด อ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเลย ตัดภาพมามื้อนี้อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ บ้านของไออาจพ่อแม่พี่น้องเดินทางมามื้อนี้ มาหาไออาจเพิ่นบ่ได้มาสองมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะติดฟ้าติดฝน อุ้ยพี่น้องเอ้ยฮอดยามไห้ยามนาได้ได้นี่ฮะเสียงรถไถสนั่นหวั่นไหวแถวนี้ฮะ ทางพ่อแม่พี่น้องเฮาไถฮุดบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องมาฮอดแล้วก็สิเข้าไปทักทายสบายดีไออาจเพิ่นสักก่อนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เฮ็ดไปสิได้เนาะเอ้ย ไผไปก้านกบนะ ไผไปก้านกบ
ตอนนั้น ผู้คนมาเฮ็ดเวียกซอยมันน่ะเพิ่นเอาให้
โอ้อันพ่อเฒ่านั่นบ่ ตัดภาพมาบัดนี้มาเห็น ไออาจพี่น้องเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าไอ้ดีไอ้นี่ฮะ สู่งานอะไรเนี่ยโดยสบายดีเด้อ บ่เมื่อยบ่เฮ็ดแต่เช้าแท้คือเหือจนย่อย
ไม่อยู่แล้ว
เมื่อยอยู่เฮ็ดไปน้ำพักผ่อนไปน้ำเช้าไปน้ำเนาะ
เลย
ฝนตกแห้งอยู่บ่ทางนี้มื้อน่ะ
แห้งอยู่ได้บอกไหม
มื้อหามามื้อนั้นเมื่อเกือบไปอยากฮอดทางบ้านนะตกได้ทางบ้านนะ
ตกบ่
แม่นทางนี้บ่ตกมื้อนั้นน่ะมือมากับ บ่คำฮะ เมื่อฮอดบ้านทางเข้ารถปุ้ยพูดว่า เปียกฝนเมื่อ เอาข้าวจีมาต้อนนะฮะ เมื่อยกับพักก่อน โดย คือเห็ดหัว
เอามากแล้วบ่บัดนี้
เริ่มทยอยมากแล้ว
เริ่มทยอยมั่งเพิ่นมั่งยับ ไปออกไปนำ
ดีบ่ไทยเด้
โดยโดยสบายดี
อ
โอ้สบายดีสาวนวล
มา
โดย
มานั่งคุยกันดีกว่า
เฮ้ยพักผ่อน
สวัสดีทั้งไอ้อาดเด้อ
สบายดีเด
โดย้ <laughs> ฮ้อนเนาะฮ้อน
อ
ฮอน
นั่ง
นั่งใส่ก็ได้ดอกไง มีไผมาหาแล้วมื้อนี้ฮะ
โอ้ยมีน้องปัจจัยคนเดียวล่ะ
โอ้มาแต่เช้าเนาะเพิ่นอยู่ใกล้เนาะ
เลย มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง
ใกล้เลยเด้ใกล้สิหุ่มสิฮ้อเลยเนาะ
ใกล้แล
เลย้
ว
แล้วเรามีตัวช่วยอยู่เนี่ย
แม่นแม่น กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้พี่สังได้กิน
กินผลกบมาละ
ป่นกบ
เลย ผลกบอบได้บ่เป็นกบสมัยได้เปล่าไป
โอ้กบอบอบอบห้องน้ำไห้น้ำนานี่บ่
เลย
ฝนตกลงมาแหละคือยามไห้ยามนาโลดเนาะ
เลยเพิ่นก็เริ่มไทยหุ่นไทยหุ่นนาเด้
เสียงรถไถก็แซวๆแม่นแม่น
เริ่มไทยตะกงตะกร้ากันเลย
เพิ่นเริ่มไถฮุดแล้วพี่น้องเอ้ยต่อไปนี่ก็ งัวควายนี่ก็สิ ได้เลี้ยงแน่เนาะ เพิ่นเลี้ยงบ่ทางทางนี้กะ
เพิ่นวันที่ยี่สิบห้าแต่ว่าเพิ่นประกาศจับ ประกาศประกาศให้ผูกงัวผูกควาย
คนซอยจ้ะ
วันที่ยี่สิบห้า
โดยที่ยี่สิบห้าที่ฮอด
บ่ให้กลายเดือนนี้นะเนาะ
ได้ยินเพิ่นว่า โดย
เพิ่นต้องให้ ผูกให้มัดเบิด
โดย
เพราะว่ามันฮ้อนยามไร่ยามนามัน เริ่มเข้าสู่ฤดูการผลิตได้ช่วงนี้เนาะ
โดย
ต่อไปนี่เสียงรถไถยัวๆอยู่พุ่นน่ะ
ไทยตะกร้าไทยหุดแล้ว
แบบคือให้หน้าอันเขาเจ้าบักไม้ใช่นี่เด้สามไม้นี่ เพิ่นสิมาเอาออกบ่หรือว่าในได้ไงอ่ะ
ก็จังหวากับฟังเบิ่งเพิ่นสิว่าจั่งใด
บางทีเพิ่นก็จะงัดขึ้นมาไว้แถวข้างหน้านี่เนาะสะก่อนเนาะแม่นบ่
โดย เพิ่นสิงัดบ่หรือเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดจั่งใดก็ยังบ่รู้จัก
เจ้าของเพิ่นบ่มาบักหรือว่า
อืม
แนวใดนี่
มันใกล้เรือนแล้วเพิ่นให้บัก
เพิ่นให้บัก
เพิ่นให้บักแล้วเพิ่นให้ค้อนให้เพิ่น ให้ฮ้อนให้เพิ่น บัดนี้แต่มันฮ้อนบ่แล้วนี่จักมันโซ่มันขาดแต่จักสิว่ากันจั่งใดก็ยังบ่ได้รู้จัก
เจ้าของเพิ่นก็บ่ได้มาบ่
เจ้าของเพิ่นก็เถียงนี่แหละนี่
โอ้เถียงใกล้นี่บ่ เพิ่นไถตะกร้าไว้แต่เนาะ
โดย
เราก็สิงัดขึ้นข้างหน้านี่แหละไว้ งอปลาก็หากะมามื้อนี้บ่
โดย
เอาคือพนังกลางทางบัด
ตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นน้องเพิ่นมาบ่ได้มาเลยแม่นบ่ แล้วก็
โดยบ่ได้เฮ็ดเลยหาก็เฮ็ดมื้อนี้แหละอันนี้ก็ได้
อืม
ดินมันมันเปียกแห้งมันเหนียวมันติดส่วนติดไถ
แม่นแม่น
ติดส่วนติดอันนั้นก็เลยบ่ได้เฮ็ด
คือวานนี่แห้งสิเหนียวแล้ววานนี่ขุดติด เสียมจกตุ้ยตุ้ยพุ่นแหละเนาะ
โดย
<laughs> โอ้ฝนตกก็แท้เอาว่า ยังดีทอฟ้าบ่ดัง คันฟ้าดังนั้น แต่ย่านนี้
ให้ดอกเพื่อนในอาจแล้วดีเลย
<laughs>
ลมพลมากกับบ่ไปใส่ดอกอยู่นี่ละ
บ่ย้านบัดนี้เนาะฝนตกมาก็บ่ได้หัว
งามแล้วดีเงินงาม
โดย
หัวละหัวนี่ เอื้อยเพิ่นบ่เป็นคนเฮ็ดนี่ไผเป็นคนขุดอ้อมไว้ เจ้าบ่ เพิ่นสิบ่ไถนาเพิ่นสิบ่ยากบ่
จากแรก เคยเพิ่นใช้ยากก็จะได้ฮื้อเอาให้เพิ่นนั่นแหละ
ยันว่าเพิ่นตำคันเดียวรถถอกรถไถยันว่าเพิ่นไถยาก เพราะว่ามันเป็น ทางเข้าก็มันสบายเพราะว่า คันว่าบ่เฮ็ดทั่วนี่ก็จักว่าสิสบายอยู่จัก เพราะว่ามันเป็นไร่นาบ่มีบ่ญาติของงัวควายมานะคันยามยามนี้อ่ะคันยามแล้งนี่ ว่าบ่ช้างคันเฮาบ่อยู่นี่มันสิลักมากินเครื่องปลูกคันยามแล้งเนาะ
จังว่าฟังเพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นแหละเพิ่นสิเว้าอย่างใดเพิ่นสิ เพิ่นให้ฮื้อก็ได้ฮื้อให้เพิ่นเพิ่นเป็นไร่นา
มันสิบ่หกบ่อาจจะมีหัว คอยไปมันสิบ่หกบ่ <laughs> คำว่าป้าเป็นป้าเลยจะว่าเป็นไอ้เต้อสว่างสว่าง สเวสเวยบ่จัก
ก็บ่ฮู้คือกันนะผู้ข้าก็ได้
สร้างความคิดของเฮาว่า เพราะว่าตกยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เรื่องงัวเรื่องควายมากินเครื่องปลูกก็บ่ย้านเพราะว่า เขาเจ้าก็เฮ็ดนาใส่อยู่แล้วนะ ย้านแต่ไก่แค่แหละบัดนี้บัดเขาเจ้าดำนานี่สิได้ขังเนาะ
โดย
บัดเขาเป็นหมากบัดเขาดำนาตะบิดนี่ย่านมันลงไปหาเหยียบต้นเขาเขานะ
โดย
ไก่เจ้าล่ะวะ
ไก่เอื้อย
ได้ผูกได้ขังอยู่แล้วเนาะไก่น่ะเนาะ ยามเขาออกหมาก
จักแล้วเพิ่นเลี้ยงแต่ละปีเพิ่นก็จะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นขังไว้บ่หรือจั่งใดก็บ่รู้
เพิ่นเลี้ยงอยู่หั่นเพิ่นก็ แบบนี้บ่
ก็สิขังบ่หรือว่าจั่งใดบ่จักนำเพิ่น
เออเพิ่นก็ขังหั่นแหละย่านไปกินหมากเข้าเขาเจ้าเด้เพิ่นก็ ให้เพิ่นก็เว้าได้เนาะ
บ่ไปกินข้าว
มื้อนี้งอป่ามามื้อนี้แล้วอีดอกจักสองกองมื้อนี้
บ่ไปกินข้าวมาแล้วบ่
กินแล้ว มื้อนั้นว่าสิกับว่าสิมาแล้วฝนตก ก็เลยออกไปหน้ามื้อนั้นออกไปหน้าแล้วบ่ได้มาน้ำก็หลาย
ได้กล้าแล้วบ่
ยังอยู่ยังบ่ได้ ถ้ารอเบิ่งอีกก่อนจักหน่อย ผู้แหละฟังเบิ่งอีกจักสี่ห้ามื้อผู้แหละ
น้ำยังยังยังบ่มีน้ำบ่
มีอยู่น้ำนะ แต่ว่ายังบ่พาวปานใดนะ ยันมัน เป็นแต่หัวปีแล้วมันสิยากยันฝนตก ผู้แหละฟังเบิ่งวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบผู้แหละจะไปบ้านไว้
อย่าเพิ่นทิ่มช่วงเนาะ
แม่นแม่นมันแดดนะนี่
กามันสีแดงเด้
แม่น หน้าเพิ่นนี่หลายเนาะ แม่นบ่บ่ลงลง
เพิ่นก็ และคันแท้ตัวนี้แหละ ลงไปหาโควิดกันตามโควิดกันไป ตามโควิดนั่นแหละไปหน้าเพิ่น
อืม ถือว่าหน้าเราหลายสมควรได้นี่
ตายสมควรอยู่
เพราะว่าบ่เป็นไร่ใหญ่เนาะเป็นไร่น้อยๆ
เด้อ
คันเป็นเฮ็ดไร่ใหญ่นี่ได้ข้าวหลาย
คันบุกเบิกเฮ็ดให้ใหญ่ได้เข้าหลายเนาะ
แม่นดำกันนั้นแล้วอีก <laughs>
ว่าคำไผเฮ็ดให้ใหญ่
ใหญ่อยู่ ให้ละ สอบกระปุกสองสอบนี่แหละ หน้าสามสี่ไร่หนึ่งนะบ่ได้หลาย แต่มันไร่ใหญ่ ไปอ้ายเฮ็ดเวียกรถไปเดี๋ยวสิเสียเวลาเจ้า
โดยโดยโดย
โดยโดยไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ให้อาจเพิ่น เฮ็ดเวียกไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดมาสองมื้ออะไรแม่นบ่
แม่น
ฝนตกดินเหนียวขุดยากขุดบ่ได้เนาะ เริ่มทยอยมั่งออกไปน้ำแล้ว แปลนไปน้ำบัดนี้ฮะ ดินเป็นนี่สิเจ็บคักอยู่น้อยอ่ะเนาะบัดนี้เนาะ มันบ่ค่อยติดตีนไปเลยเนาะ
เอามาถมสิได้บอกให้
ถมน้ำ เวลาเฮาย่างมาใครแหน่สิบ่ติดเกิบเวลาเฮาขึ้นบ้านกะ ดินทางหน้ามันนี่คักอยู่เนาะ เป็นดินทราย
ตั้งเอามาผสมใส่ได้บ่ครับ ตั้งเอามาผสมใส่เพื่อบ่อยากให้มันติดจีน
แม่นแม่น คันเอาแต่ดินดากนี่ติดตีนนี่
บอกคำไพ่เพิ่นสำบายดีเด้อทางบอกคำไพ่เนาะ
โดยโดยสบายดีบ่ทา
โอ้ยสำบายดีบ่ได้ถ่ายให้ถ่ายหน้าบ่
ปา โธ่ บ่ได้
แล้วหรอบ่เจ้าน่ะ
ยังยังบ่ได้เฮ็ดยังบ่ได้ไปใกล้ นาช้ำนาหากสิไปใกล้มือฝนตกก็เลยไปอาบน้ำไว้ แต่ไปทางปีกายนี่หายังบ่ได้ พาให้กล้าดอก
อ๋อ โดยโดยสำบายดีเด้อทางไอ้อะเนาะ
สบายดี
โดยอ๋อ โดย เห็นครั้งแรก
มาครั้งแรกบ่เจ้านะ
แม่นครั้งแรก อืม โดยโดยเอ้าเป็นยังบอกไพ่เพิ่นคือเนาะ
เป็น เป็นตีนมือสั่นหากเวเวลาเพิ่นจับเสียบจกนี่บ่สั่นได
โอ
เว้ลาเพิ่นเฮ็ดเวียกน่ะบ่สั่นแต่ว่าเวลาอยู่ซื่อๆนี่สั่น
โดยโดย เห็นแต่ในคลิปเนาะทางไอ้อะ กินข้าวกินน้ำบ่อ้าย
โดย กินแล้ว
อืม
เวลาเรา
เพิ่นคืออยากถามเนาะ
ป้าอะไรสิสั่นโลดเนาะ
เพิ่นคืออยากถามเนาะ มาบ่ถามมาถาม
โอ้ย แต่ในบู้จักทางแล้วนี่
อืม
หรือว่า
ผู้ค้าก็ยังบ่รู้จักทางออกคือกัน
บู้จักทางออกบ่
เลย
อ๋อ คือว่ามากับครั้งแรกเนาะ
มาเธอเดียวก็นั่งเธอเดียวบ่ไปใช่เบิด
อืม คือว่าอ้ายซื้ออ้ายอ่านเนาะ
โดย
เออภาษาอ้ายกันเข้ามาพ่อทมิตรนี่นะ
ทีมงานทางทางเบาเตียงเพิ่น
โอ้เฮ็ดได้จังมาพ่อนี่คือมีคนบอกบ่
ก็ขอความช่วยเหลือจากเพิ่นนะ
โอ้ทางอ้ายนี่โทรหาเพิ่น
โดย
โอ้
ตอนนั้นอยู่พุ่นบ่ไอ้อาจ
ส่งคลิปให้เพิ่นแม่นอยู่
อยู่พุ่นไดตอนนั้นบ่แม่นอยู่นี่ได
พู้นอยู่ต่อหน้าควายพู้น
โอ
พ้อทาปินกล้องไปเบิ่งก็ได้พู้นพู้นได้อยู่
โดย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 
กกกระทันพู้น
ต้น ต้นกลุ่มผู้เนาะต้นกลุ่มผู้
ผู้เนาะ
ต้นจิกต้นกุ้งพู้นแหละ
โอ้เมื่อก่อนอยู่พุ่น
โดย
อยู่บ่อนทางคุ้ยพุ่นเนาะ
โดย
มานี่แหละ
ดินไผตัวไหนอ่ะ
ดินเทียงนั่น
เลยมาพี่บัน
ดินเถียงนา เถียงตัวนั้นคอเขาเจ้าอยู่คือกัน
โดย ขอเขาเจ้าอยู่
โอ
บัดนี้ได้สักเป็นดินของตัวเองแล้วบ่บัดนี้
้
เป็นดินของตัวเองแล้ว
โอ้เป็นทาง ให้เตรียมเพิ่นซื้อบ่
โดยทีมงานบ่เตียงเพิ่น
โอ้เท่าไหร่อันอ้ายนี่
ห้าหมื่นสอง
โอ้เท่าไหร่คูณเท่าไหร่อันนี้นะ
ห้าหมื่นสอง
สิบเก้าคูณสาม
โอ้ โดยโดย สามหมื่นสองเนาะ
โดย
ถือว่ากว้างอยู่ พอสมควรอยู่ ห้าหมื่นสองเนาะ
โดย ทีมงานทางบ่เตียงเพิ่นสมทบกัน
โดยโดยอืมเป็นทางงานนี่โทรขอความช่วยเหลือทางเพิ่น
ซื้อให้ โดย
โอ้ ดีใจน้ำน้อยเนาะเป็นเงินหนังถือว่าโอ้สำนี้ก็โอเคหน่อยเนาะ
โดย โดย
ฝนตก
พอได้ลบ
ฝนตกลมมากับบ่ย้านบัดนี้เราอะ
แดดลบ
แม่น
พอได้ลบแดดลบฝนแล้ว
แต่ก่อนได้ใส่
แต่ก่อนก็ แบบนี้
โอ้แต่ก่อนแบบนี้
เบิ่งรถสังกะสีจนหย่อลมพัดไปฮะ
ดีกว่า
แต่ก่อนแบบนี้
ดีดีกว่านี้หน่อยหนึ่ง
โอ
มีมี
้ กระเบื้องมาใส่ใส่นี่
กระเบื้องผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เพิ่นให้มาทางบ่เตียง
ที่ว่าสิใส่กระเบื้องบ่เนี่ย เป็นอะไร
บ่ก็บ่บ่บ่รู้จักนำบ่เตียงเพิ่น
อืม
แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้มาให้ไปม้างเอาแล้วก็เพิ่นก็ไปม้างเอามา
โอ้โดยโดย
เพิ่นอาจจะมีโครงการ เพิ่นจึงเอามาลงนี่เนาะ
เออ ดีว่านะ
คือว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้ผู้ขานะ
โอ้
บ่เตียงเพิ่นลงคลิปไปว่าไผอยากบริจาคหยังก็บริจาคได้เด้อว่าซี้นะ
โอ
แต่เพิ่นเลยมีบ้านเก่ามีเรือนเก่าอยู่เพิ่นก็เลยว่าอยากให้ผู้ขา
้
โอ
เพิ่นก็เลยบริจาคมาทาง้บ่เตียงผ่านบ่เตียงบ่เตียงก็เลยไปม้างเอามา
โดยโดย โดย
นะ
แนวนั้นเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นเห็นหลังในคลิปที่ว่าหลังคาเจ้าเปิดไปให้เนาะ
โดย
และเพิ่นดูโตนบัดนี้ฮะ
โดยหลังคา หลังเก่าบ่คือหลังใหม่
หลังเก่า
หลังเก่า อืมตอนช่วงมื้อหนึงกันบ่ตอนลมพายุมา
ตั้งแต่แรกๆพูดตั้งแต่แรกเลยทีแรกเลย
โอ้ช่วงนั้นมันเป็น
คือว่าอยู่เขาที่แรกเลย
ลมพายุเข้าหรือว่าที่แรกเนาะ
โดย
หรือว่าทั้งบ้านบ่อทากะหรือว่า หลาย
มือเดียวกันนั่นแหละกับบ้านเฮาแหละ
หลายหลังคาอยู่เนาะ
แม่นแม่นมือเดียวกับบ้านเฮาปิวไปนั่นแหละ
เพื่อน ไผก็ว่ากันไปเพื่อนบ่าววันนาบ่
แม่น
ไปเครื่องดัง
ไปเบิดไปเบิดพาย
อืม ป้ายหนึ่งเป็นตะเลิด
แม่น
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โอ้
คือมาไว้ใช่ไหมคะ
หากมาฮอดนี่ได้
บ่
แม่นมาพอดีพ่อสาวนวลเพิ่นนั่งถ่าอยู่หน้าธนาคารฮะ ก็เลยพาเพิ่นมา มานำกันเลยเพิ่นบ่ฮู้จักทางมา
อ๋อเราถ่าขอขอไปเปลี่ยน
อืม
แม่นเพิ่นถ่าเจ้าและเจ้าบ่มาจักเทื่อ
มาก็ช่วยซ้ำไอ้ มามื้อเดียวก็ช่วยซ้ำ
เป็นจังได
ยางรถทัวร์เบิดใส่เบิดเปลี่ยนเบิดใส่นอกใส่ในเลยเพราะว่ามันยางมันบางไงเด้ บัดนี้เปลี่ยนใส่ก็บ่อยู่ เพราะว่า
ก็ดีแล้วมันจังไล่ใหม่
ต้องเปลี่ยนเบิดเลยทั้ง
ได้ใหม่ฮะแล้วหาเสีย
แม่น
ใส่นอกใส่ในเลย
เงินเพิ่มฮะแล้ว
เพราะว่าเจ้าใส่ดนเลยดิ
โดย
ถ้าคือเราบ่เปลี่ยนก็ ถ้าเราใส่ยางในก็คือเก่าหัวคือเก่า
ก็สิห่วยอีกนะ โดยเพราะมันว่างแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
โดย ดีแล้วมันเป็นไก่หมอ
โดย
ใครไปเป็นอยู่ บ้านนอกมันยังแต่พอแห้งอยู่
บ่แฮงเนาะ
โดย
โดย มื้อนี้ทางซุมเขาไอ้เตียเพิ่นยังบ่ทันเข้ามาบ่มื้อนี้
ยังเลยบ่ท่า
โดยแต่เก่านี่เพิ่นเข้ามาทุกมื้อบ่
โดย เพิ่นเข้ามาซุมื้อเมื่อวานนี้มื้อมื้อวานแต่เพิ่นบ่เข้ามาเพิ่นขึ้นเพิ่นขึ้นทางเซโปนเพิ่นไปทาง
โอ้ขึ้นเหนือ โดยโดยเพิ่นน่าจะยังบ่ทันลงมาหรอกวะเนาะ
บ่ฮู้คือกันหักแต่เมื่อก่อนเราขึ้น
ก็บ่รู้คือกันเด้อ
ประมาณ สองสาม มื้อได้เพิ่นจึงลงมา
เมื่อวานนี่บ่
โดย
อืมโดย
มีเมื่อวานแต่เก่าเพิ่นก็มาซุมื้อ
แต่เก่าขึ้นวานนี่มื้อนี้เองแต่ก็เนาะอิงตามงานเนาะ
แม่น
ตามงานเพิ่น
อิงตามงานทางง่ายเพิ่น
เพิ่นรอให้ทางแห้งก่อนในหันเด้ ในทางมาหันมีน้ำมีขี้ตมมีดาบ
โดย อืม
อ่านว่ารถใหญ่มายากอยู่เนาะ
โดยหรือว่าทางนี้ก็เนาะว่ากันไปเนาะ หรือว่า กำลังเริ่มไถเนาะ ขุดนาเนาะ
แม่นกำลังเริ่มไถตะกร้าฮอดยามไร่ยามนาเลย
นี่ เป็นจังได๋อ้ายฝนแห้งอยู่บ่มื้อน่ะ
แห้งอยู่
อ๋อ อยู่ทางบ้านน่ะน้ำนี่ล้นกันไร่กันนา
ไว้ให้ก้อนดินอันนั้นหั่น
มื้อนั้นอยู่นี่บ่ตก
ตัวนี้เอาพี่
อืม
มือฮอดบ้านทางเข้าบ้านตก
โอ
บ่
้
มือมามื้อน่ะ
โดยโดย
ทางพี่หันได้แต่มืด
มื้อนี้ยังบ่ได้มีไผเข้ามาบ่นี่
น้ำมันสิไหลไปหัน ทิศทาง
มีเว้าผัดไสมาคนเดียว
ไป
ไผนะเฮ้ย
ตู้ใช้ตู้บิ
ตัวบี้เด้
โอ
อ๋อโตบี้
้
เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นเนาะเพราะเพิ่นอยู่
โดยโดย
โดย
ใกล้เพิ่นเลยเพราะเพิ่นอยู่ในเซ
อืม
โดย
โนนี่
ภาษาก็สิได้มาหาเรื่อยดอกบัดนี้
มาเพื่อเพื่อออกมา
โดยยินดี
เพิ่นบ่
เพราะว่า
ต้อนรับเด้อว่าซาเด้อ
โดย อันนั้นก็เป็นเรือนคนบ่อยแหละ
แม่น
โอ้ คือว่า อยู่จังซี่ก็ทางมันฮอดเนาะมันแบบอยู่แบบ ธรรมชาติเนาะ
โดย
ปลูกผักปลูกหญ้าก็สำบาย เพราะว่ามันห่างจากตัวเมืองนี่ก็บ่ไกลปานใด
เห็นแล้วก็ได้กวางตัวอยู่ได้ติดตามเนาะ
อืม โอ้ถ้าได้นาอยู่ใกล้ๆเฮงคักหน่อย
โดย
อันนี้นาเขาเจ้านาคนที่กายเห็นบ่
เจ้าสกุลไปทางไหนเด้
โดยนาเที่ยงนั่น
มาเสียดิน
โอ
เออ้ ย้ายพุ่นย้ายพี่เนาะเครื่องของมันก็ได้
โดย ต่อไปนี่ก็ย้านได้เป็นบ้านเป็นเมืองบ่อยู่แถวนี้ก็
อยากว่าอยู่นั่นแหละ
แม่นเพราะว่าทางใน
เพราะว่าทางมันฮอดเด้เนาะ
เพราะว่ากันออกมาเรื่อยเด้ออกมาเรื่อยย้ายออกมาเรื่อยยับมาเรื่อย
เพราะทางมันก็
แล้วมันมันมีสอดไปบ้านอีกคนบ่อยู่บ่มีหมู่บ้าน
เขาว่าไปฮอดเอาหงน้อยบ่ที่ถามดิ
บ่บ่าวคำไผ
อืม
แม่นแม่น
บ่าวกำไพนี่คือสิ
สอดสอดบ้านอาหงน้อยต่อทะลุอาหงใหญ่ทางเลข สิบพู้นแหละ
โอ
อ๋อ
เพราะว่า
้
คันคือว่า
แล้งปีกายนี่ก็วางต้นปีหันเคยผ่านลัดไปนี่
โอ
คันคือว่าซอดน่ะอนาคตอาจจะเจริญอยู่เพราะว่าทางมันฮอดเด้
้ แม่นๆอัน
อาจสิมีหมู่บ้านเฮือนคนมาอยู่
แม่นคันว่าฝนตกที่เขาเจ้าสิแล่นสิง่ายอยู่เพราะว่าเลยนี่ธงนี่ไปแล้วมันจะเป็นดินทรายบัดนี้ฮะ
อืม
คันช่วงเดือนสี่เดือนห้านี่ไปยาก
บ่คักแต่อั่นทางอยากฮ้อมเนาะต่อไปเนาะจั่งใดเพิ่นสิขยายเนาะ
โดย
ถ้าคือบ้านคนออกมาหลายก็ขยายมันสิกว้างแน่
เพราะว่ามันเป็นทางไปให้ไปหน้าเนาะ
อืม
โดย
บ่แม่นทางลัดนะ
อืม
คันยาสิ ขยับขยายต้องขยับขยายตลอดแนวเลยเพราะว่ามันถึงหน้าไผ คำว่าเจ้าบ่ยับผู้นี้ก็บ่ยับแล้วมันสิได้แต่ซ้ำนี้
ถ้าอ้ายเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
ว่าว่า
กินแล้ว
อ๋อ เข้าสู่หน้าเวียกคือเก่าเนาะเพราะว่าดินเพิ่นก็ยังอันนี้ยังอยู่พี่น้อง
โดย
ยังคือเก่าเพิ่นว่าบ่ได้ขุดบ่ได้เฮ็ดมันเหนียวฝนตก
เออก็บ่ติแล้วเพราะว่าฝนตก
บ่ฝนตกเนาะ
แม่น
ไปไปก็สิได้เลาะเบิ่งทางนี้จะน้อยอ้ายเด้อ
อ่ะเดี๋ยวให้ให้อ้าย
โดย
เลาะเลาะเบิ่งเวียกเบิ่ง
เพิ่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปเนาะ
โอ้งอปลาเมื่อยแหละ เมื่อยบ่งอปลา เมื่อยเนาะ ไปทางไหนสองมือบ่เห็น
เพื่อน
อยู่เฮือนบ่ได้มาเนาะ โอ้ มื้อนี้มาแต่เฮิงล่ะบ่
มา
ได้จักล้อแล้วมื้อนี้ฮะ
หลายรอบแล้วสิบห้ารอบ
ได้หลายล้อได้เนาะ
ได้ได้สิบห้ารอบ
สิบห้าล้อ ปาโธ่หลายปานนั้นพุ่นเนาะ
หลายได้
บ่าวผัดชัยมาเพิ่นบ่ได้ช่วยจักล้อบ่มื้อนี้ฮะ
รอบหนึ่ง
ล้อหนึง
เออ
ปาโธ่
รอบหนึ่งสองรอบ
สองล้อเนาะ
โดย
วานนี่ไป ไปไสบ่ได้ไปทางไหนอยู่เฮือน
เลยอยู่เพื่อนพุทธิรอ
ขุดจีรอ
พุทธิรอมาปน
ได้หลายอยู่บ่
ฮะ
ได้หลายอยู่บ่จีรอนะ
ประมาณอยู่สิบแปดโตเช้าโต เช้าโตเขาปนแล้วเนาะ
พอปนอยู่ได้ขนาดไหน
<laughs> เพิ่นสิเฮ็ดสิหยังไดสิพักน้ำ
อืม
ใส่หมี่นะ
เอ้าทางนั้นพากันเฮ็ดหยังบัดนี่ฮะ โอ้ยหามแล้วบริหารพี่น้องเอ้ย ย้อนแล้วนะปะทา
บ่เห็นคนคือจังว่าสีพุดๆเนี่ย
เนาะ
แห้งแน่
เอาเสียเอาไปใช้นี่ฮะ
คุณบ่
เดี๋ยวกิ้งไปเอามันบ่ได้รถหยกมันเมื่อยนักเด้
กิ่งเอาซ้ำกับพุ้ยบัดนี่พี่น้องเอ้ย
เพื่อนเจ้าขอนั้น
โอ้ยข่อยไม่ต้องห่วงเนาะข่อยนะ
ว้าวแล้วคนมีแต่คนแห้งๆมา
มีแต่คนขึ้นเนาะมา
แม่นเลย
คนมีแต่เลโบ้พุ่นน่ะ
กูจับกล้องกับเบิ่งแน่กูอวบว่าซั่นเนาะ
ได้บ่บอกกับไผ
อ่านย่อบาทเดียวจะเบิ่งรถบัดนี้
เอาเอาแบบ
ระวังนี่ระวังแข่งให้บอกกับไผ
ตั้งไว้ตั้งไว้นอนนี่
นอนมาถึงนั่นกัน
ฮะ ต้องขุดต้องต้องขุดฝังลงจังหน่อยมันถึงจะได้ เอาจำลูกตั้งไว้คือ
บ่ได้สีชิดๆอย่าหลุดขึ้นเขามา
จะรถมันเข้ามาบ่
โดย
เอาซะพี่น้อง
โอ้ย
เอาตั้งไว้นี้เอา ตั้งไว้นี่ละ
ระวังนี่เด็กหน่อยเนาะ
เอาไปแม่มาทาตรงเจ้ายังหมดแล้ว เออ
อย่าไปโทษได้เนาะ
โย
แล้วเด็กน้อยมาแล้วว่า หัก
ตัวของเจ้ายังหมดแล้วว่ะตัวข่อยแล้วแหละ มื้อนี้แดดแต่เช้าเด้อมื้อนี้เด้อสิบโมงน่ะแดดเลย
ใจหลายๆเด้อ มาแล้วก็ใช่เลยเนาะ
อ้าตัวพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเติบมื้อนี้ฮะ เมื่อยเติบพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องนำ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเบิร์ดทุกๆท่านนั่นแหละที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็มาติดตามให้กำลังใจทางบ่าวกับไพตั้งแต่ต้นตลอดมาแหละพี่น้องเอ้ย นี่ ทางบ่าวกับไพก็จะขออนุญาตจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไป หรือว่า เอ พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี